MS เซรามิกครับ
คอนเซปต์ของร้านนี่ประมาณไหน
อะไรฮะ
คอนเซปต์ร้านแบบว่าขายเกี่ยวกับอะไรอะไรประมาณนี้ครับ
เพราะว่าไข่พวกแก้วครับ หลายอย่างครับ
จะเป็นพวกของใช้
ครับในบ้าน
เห็นแบบมีร้านแบบนำเสนอเกี่ยวกับพวกเกี่ยวกับดิสนีย์แบรนด์ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับมีดิสนีย์มี ดิสนีย์มีทุกแบบครับ
อ๋อครับ
เออแล้วกลุ่มลูกค้าที่มาซื้อส่วนมากจะเป็นกลุ่มลูกค้าประเภทไหน
โบราณครับ
เป็นฝรั่งโดยส่วนมาก
ครับ
เป็นผู้หญิงผู้ชายครับ
ผู้หญิงมากผู้ชาย
อ๋อก็คือค้าค้ากันไปใช่ไหมครับ
ครับ
อ๋อ